ปิดเทอมนี้เราไปเที่ยวซกโชเป็นเวลา 2 วัน 1 คืน เดินทางด้วยการนั่งบัสจากอินชอนใช้เวลา 3 ชั่วโมงโดยประมาณ จะไปไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
ดีจ้า เรามาทำอะไรกันจ้าวันนี้
ขึ้นกระเช้าซอรักซาน
ใช่แล้วนี่นูนกระเช้าข้างหลังเห็นไหม
เดินมาสักพักก็ถึงทางขึ้นเคเบิลคาร์กันแล้ว ก่อนขึ้นก็ซื้อตั๋วก่อนราคาไปกลับ 16,000 วอน พร้อมขึ้น ลมแรงมากดูดิ
โอ้ มีลม มีลม ลมแรงมาก เห็นอะไรป่ะมัน
ซอรักซานเป็นเขาที่อยู่ในกลุ่มภูเขาขนาดใหญ่ที่ทอดยาวตั้งแต่เกาหลีเหนือมาจนถึงอาณาเขตของประเทศเกาหลีใต้เลยแหละ มาแล้วก็ต้องแวะถ่ายรูปสิ จะพลาดได้ยังไง
เนี่ยหมุนหมุนตามหมุนตาม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เห็นวัดชินฮึงซาด้วยนะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปดูวัดชินฮึงซากัน
สวัสดีจ้า
นี่วัดชินฮึงซา เป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยชินลาหรือเมื่อ 1,300 ปีที่แล้วนั่นเอง เก่าแก่มากเลยเนาะ ตอน 4 โมงครึ่งเราก็กลับมาเช็คอินกันที่โรงแรม นี่ก็นั่งรอพี่ก้อยเช็คอินอยู่ ดูท้องฟ้าสิ สวยเนาะ สวยมาก
มาแล้ว
มาดูห้องของเรากัน โรงแรมนี้ชื่อว่า Sea Cruise Hotel นะ ราคาดีมาก ตกคืนละ 1,000 บาทต่อคน และนี่อยู่ชั้น 18 ดูดิ สวยมาก โอ้โห หลังจากเอนหลังกันสักแป๊บหนึ่งเราก็ออกมาเดินเล่นกันที่ซกโชไฮซุยกจังนะ ใช้เวลาเดินทางโดยบัสประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็แวะถ่ายรูป
นี่ข้างหลังก็เป็นชิงช้าสวรรค์โอ้มาแล้วคนแต่เราจะไปขึ้นนั้นกัน
ที่เรากำลังจะขึ้นเรียกว่าซกโชอายนะ เพิ่งสร้างใหม่เมื่อปี 2022 นี่เอง ค่าขึ้นคนละ 12,000 วอน สามารถมองเห็นวิวหาดซกโช ซอรักซาน และเมืองซกโชได้ทั้งเมืองเลย
มานั่งด้วยกันไหมตรงเนี้ย เฮ้ยมันเอียงวะ เฮ้ยพี่ไปนั่งตรงนู้นไปนั่งตรงนู้นกลัวกลัวกลัว ทำไมเนี่ย
ทำไงได้ก็ถ่ายรูปต่อสิจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็มากินมุยเฮปิดท้ายวันกัน มุยเฮก็คือซุปปลาดิบเย็น รสชาติคล้ายๆแนงเมียมแต่ใส่ปลาดิบ เป็นเมนูยอดฮิตถ้ามาเมืองติดทะเลต้องกิน แต่ส่วนตัวว่าไม่ต้องลองกินก็ได้นะ ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น <laughs> Day 2ต่อคลิปหน้านะ